สวัสดีค่ะพบกับช่องนะคะหอมลีซูนะคะ วันนี้มาพบกันกับสวนหลังบ้านของนะคะหอมอีกแล้วค่ะ หรือว่าสวนผักนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะหอมก็พาเพื่อนๆมาเก็บผักกันอีกแล้วนั่นเองค่ะ แต่วันนี้นะคะหอมมากับสัตว์เลี้ยงของนะคะหอมด้วยนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าอีสวยนะคะ เป็นผู้หญิงน่ารักมากเลยถ้างั้นถ้าเพื่อนๆอยากไปดูแล้วว่าน้องหอมจะเก็บผักอะไรบ้างก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe น้องหอมลีซูด้วยค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเก็บมะเขือนั่นเองนะคะ เพราะว่าคุณแม่ปลูกมะเขือไว้เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะ ก็คือมะเขือม่วงนะคะเพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะ เริ่มโตแล้วค่ะน้องหอมก็จะเด็ดแบบนี้เลยค่ะ <coughs> แบบนี้เลยนะคะ เด็ดกันต่อเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้างั้นน้องหอมขอตัวไปเด็ดก่อนนะคะ สายพันธุ์ที่สองมะเขือลายเสือนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆน่ารักมากเลยนะคะเราไปเก็บกันเลยค่ะ มาเก็บต้นนี้กันค่ะ นี่นะคะ เวลาเราจะเก็บมะเขือนะคะมะเขือค่อนข้างจะลูกเล็กนะคะแล้วก็จะต้องก้มดูหรือว่าทำแบบนี้นะคะเราจะได้เห็นมะเขือนะคะ มะเขือเป็นผักมีประโยชน์นะคะแล้วก็ผักมะเขือที่น้องหอมปลูกไว้กับคุณแม่นะคะเป็นมะเขือปลอดสารพิษนะคะสามารถกินได้เลยนะคะไม่มีสารพิษใดๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บกันต่อเลยค่ะ เก็บกันต่อเลยค่ะ มะเขือชนิดที่สามก็คือมะเขือเปราะนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ น้องหอมขอเก็บก่อนนะคะ นี่ค่ะ ลูกนะคะฝั่งนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะได้แล้วเพื่อนเดี๋ยวเราไปเก็บชนิดต่อไปกันเลยค่ะ ผักชนิดที่สี่ก็คือมะเขือยาวนั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ ตรงนี้หนึ่งลูกนะคะเพื่อนๆ ใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกที่สองอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปรอดูนะคะว่าน้องหอมนะคะ จะเก็บผักได้ เอ้ย จะเก็บมะเขือได้อีกกี่ชนิดนะคะ และนี่ก็คือผักทั้งหมดที่น้องหอมเก็บได้นะคะ แอบมีอันนี้ปนมาด้วยนิดนึงนะคะ เพราะน้องหอมเห็นว่ามันน่ากิน เดี๋ยวจะเอาไปให้อาปูอาปาจิ้มน้ำพริกกินนะคะ ผักชนิดแรกที่น้องหอมเก็บได้นั่นก็คือมะเขือลายเสือนะคะ นี่ค่ะ ผัก ผักชนิดที่สองก็คือมะเขือเปราะนะคะ อันนี้ลูกใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ ผักชนิดที่สามก็คือมะเขือม่วงนะคะ นี่ค่ะ ผักชนิดที่สี่นะคะ มะเขือยาว ถ้างั้นก่อนที่เราจะลากันนะคะน้องหอมขอโชว์ skill รดผักให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะรดน้ำผักนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ก็เปิด เดี๋ยวเราไปรดน้ำผักกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องหอมลีซูด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย